เราคุณบุ๋มก็ได้เนาะตรงนี้เนาะโอ้นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วฮะ
เจอแล้ว ไว้มีแต่อันนี้มีแต่กอง
มาแล้วเหรอคะศูนย์สี่เหรอ
มาแล้วมีมันมีตั้งนานแล้ว
มันอมตะนิรันดร์การมากเลยนะ
มันอยู่ โอ้
ทำไมมันเปิดไม่ได้วะ
มาแล้ว
เปิดได้แล้ว
ช่วยแชร์หน่อยนะครับ
มันสวยมันสวยแบบ
มันสวยแล้วมันใช้ได้ทุกวันน่ะ
ทิ้งมันไม่ได้เออมันทิ้งมันไม่ได้ไง
ไอ้นี่ไม่เหมือนหนังใบที่พี่
จริงๆ
นี่ศูนย์ห้า
ซื้อนะอันนี้มันแข็งอันนั้นมันนิ่ม
ใช่ แต่มันน่ารักนะ
ถ้ายี่ห้อนี้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่
หาไม่เจอ
เมื่อกี้เราไปผิดช่องเราพร้อมมากกับการไลฟ์
มาแล้วพี่พีทมาแล้วสวัสดีค่ะพ่อค้ามาแล้ว
หรือว่ากบจะแจกวิธี
ไม่
ช่วยช่วยแชร์หน่อยนะครับ
พี่ผมเออ
ออกหมดเลยครับไม่หลุดใช่ ได้ครับลองดูพี่ขอเช็คก่อน
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะของพี่พี่
วันนี้มีคลิปใหม่นะใน ใน YouTube ครับแต่ว่า
พี่โจ๊ก
พี่ค้างหรือเปล่าครับ
เป็นคลิปเก่า ที่ถ่ายไว้
ถ่ายไว้นานแล้ว
น่าจะปีหนึ่งแล้วครับ
พี่พีทบอกสิว่าสต็อกเราหมดพูดไปเลย
สต็อกเราหมดเพราะว่าเราไม่มีเวลาแม้กระทั่งไปถ่าย YouTube จริงๆช่วงนี้
หลุด
แต่เพื่อทุกคนก็เลยต้องเอาของเก่ามาก่อน
หลุด หลุดพี่ตัดขายได้หมดเลย
ของเก่ามารีรันนะครับช่วยไปดูกันด้วยนะ
ครับ
ไม่ของเก่าที่ยังไม่
ตลกมาก
เผื่อบาง
ของเก่า
ออน
คนยังไม่ดูไง
ที่ยังไม่ออนแต่ว่าน่ารักนะจริงๆพอ
อะไรนะ
เผื่อบางคนเขาก็ยังไม่ดูไง
ไปดู อันนั้นเป็นช่วงแรกๆที่
อุ้ยขึ้นไปบ้างพันสอง
ที่ถ่าย
พันสองนะ เพจขึ้นไวกว่าไอ้นี่อีกมั้ง
ขึ้นไปกว่าส่วนตัวอีกนะ
<laughs> ไม่แต่ว่าอยู่ไม่นานนะเดี๋ยว เดี๋ยวน้องมาขายต่อครับ
ดูแล้วค่ะน่ารักเขาบอก
แล้ว เรามีไดโนเสาร์เอาไดโนเสาร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่กี่ตัว ตัวละสี่สิบห้าบาท
มีวิดีโอคอล
ไอ้ที่บีบบีบรหัสคือพอพานสองแปดหนึ่งนะครับ
ที่อยู่มา เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
เหลือนิดนึง
นี่เก่งเธอจะเอาอันนี้ไหม
อะไร
เก็บ จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับอันนี้เป็น
ขอสกอตเทปกาวได้ไหมเก่ง
เป็นตัว
มอนศูนย์หนึ่งหมดแล้วค่ะ
เป็นตัว limited
เธอใครอยากมีแอปใครอยากมีสมาร์ทวอทช์ดีๆใส่หมดค่ะ
พอพานสองเจ็ดหนึ่งหมดแล้วค่ะ
เก็บที่
อ๋อ
ทีนี้ที่ก็ที่นั่นก็ได้
เออหนูไม่ได้เขียนนะชอช้าง
ไม่เป็นไร
ขอนะ
ไม่ใส่แล้วมัน
มา
ได้เข้าเลย
หนูมีคนขอหนูไปแล้ว
สูบบุหรี่
เรามีแหวนไหน
ได้
วันนี้อิ่ม
สวมสิ
ห้าพันใช่ไหม
วันนี้
ไปเลยไปเลย
ห้าพัน
ห้า
นี่
ทวนใช่ไหม
พันเก้าค่ะห้าพัน
ถ้าใคร
เก้า
เก้า
อ๋อไม่เอาแค่บอกภาษาศูนย์ห้าป่ะ
ขอบคุณ
จะ
เธอบอกห้า
คุณมาลิ
ได้จำ
พันห้าหรือห้า
ค่ะ
รหัสจะได้
พันเก้า
ห้าพันเก้าห้าพันเก้า
เวลาหาก็จะได้จำราคาถูก
ถ้าใครถ้าใครจะไปขอนะนี่แหวนเลยอันนี้กี่กะรัตไม่รู้ใหญ่มาก <laughs> มีกล่องให้ด้วย
ทำไมไม่หักขอแหวนเท่านี้
แล้วหนูใส่ยังไง
ก็เนี่ยถ้า ถ้าให้สิบสี่จุดเก้าก็เท่านี้แหละ
ก็ใส่อย่างเงี้ย ก็ใส่อย่างเงี้ย
อย่างนี้ต้องเป็นร้อยเท่าก้อนหินเลย
แล้วเดินไปไหนแล้วคนเห็นเพชรขนาดนี้เหรอ หนักไหม
สมมติถ่ายรายการนางร้ายไทยแลนด์ดิ
รหัสเสื้อลิซ่าอกสี่สิบแปด
นะ
น้องคะ
นาฬิกานาฬิกาเกลี้ยงแล้วครับ
น้องน้องอย่างเงี้ย
ลอลิงหนึ่งเก้าครับลอลิงหนึ่งเก้า
อ๋อ
อะไร
เขาถามไงอกสี่แปดเสื้อลิซ่าลอลิงหนึ่งเก้า
อ๋อ
อ๋อ
ตลกปะ
อันนี้แหวนนี่อันละร้อยแปดสิบนะครับ
มีอันเดียวปะคะ
พอฟานสี่ห้าค่ะ
มีไม่เยอะ
มีไม่เยอะมีพอพานสี่สิบห้านะครับ
พอพานสี่สิบห้าค่ะแหวนขอแต่งงานนะคะแก้มพีท
สี่ห้าเลย สี่ห้าเธอบอกว่าสี่ห้า
มีเก้าอัน
มีเก้า
เธอเขียนที่สัตว์
นี่เหรอ
อัน
ที่ไหนอะอ๋อไม่ใช่กิฟ
ของเขาแถมมาในเสื้อคุณพีทเลยดิ
ร้อยแปดสิบบาท
พอพานเลยนะคะ
ประมาณสี่ร้อยกล่องเหมือนคาเทีย
เขาแถมเสื้อคุณพีทมา
อะไรนะ
กล่องเป็น
กล่องแต่จริงกล่องเหมือนกันที
คาเทีย
พอพาน
มาดูส่งเขาหน่อยดิ
พอพานอะไรนะคะ
สี่สิบห้าปะ
พอพานสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าค่ะ
พอพานสี่สิบห้าค่ะเหลือ
จริงๆตอนแรก
สามอันสุดท้ายแหวนหมอนแหวนหมอน
ดูไม่เหมือน
ขอให้เด็กน้อยเนาะ
ไม่เหมือนจุกนมอะ
หา
อะไร
จุกนมจุกเด็กๆที่ไหนอมใหญ่ขนาดนี้
แต่ว่าเวลาเด็กน้อยกำลังฟันจะขึ้นนะเขาก็เล่นนะ
เด็กจุกนมที่ไว้กินในเด็กดูดในดูดจุกนมปลอมอะ